สวัสดีครับน้องแนนครับ
สวัสดีจ้า
อ้าวเปิดจังไดครับบานนี้คลิปนี้
จัดโปรจ้ะ
จากโปรเนาะ
มีสุดสามตัวกับสุดสองตัวโปรสองสุด
ครับ
จ้ะ
อ่า
ราคาแบบเบียดทุนแล้วก็พร้อมให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเลยจ้ะได้เงินเกี่ยวเข่าเด้อพี่น้อง
ครับ
เอาเขาไปเลี้ยงไว้นี่
อ่าน้องเฮ็ดเฮ็ดเป็นล็อกเป็นคอกไปเนาะมีมีมีอยู่สองคอก
แมน บ่ แมนคอกชุดหนึ่งสามตัว
อ่า ครับ
กับราคาโปรชุดหนึ่งสองตัวกับราคาโปร
อ่า เอา
ถ้าสิจัดหาตัวเลยมันก็สิราคาสูงบางคนก็อยากได้สามอยากได้สอง
ครับ
ทุนบ่ถึง
อ่าจังเบิ่งในคลิปเนาะมาคอกใดคอกใดโทรหาน้องแนนเพิ่นได้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์ใดล่ะครับ
จ้ะ เบอร์โทรกับศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดจ้ะเฟซบุ๊กกับประกาศสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทย
ครับ
แอดไลน์กับเบอร์โทรด้วยจ้ะต้องเมมมันจังสิเด้ง
ครับ
แล้วก็บ้านบ้านโปโลตำบลดอนองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอานะครับทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นไว้แล้วครับพี่น้องเขาหน้าจออ่าเขาถ่ายได้ข้อภาพอาจจะเป็นที่หมุนๆเล็กน้อยเนาะ
แม่นแต่ว่ากะ
แต่ว่าก็เห็นชัดเจนอยู่หรอกครับพี่น้อง
แม่นกะ บ่ได้ราคาเอาไปเลี้ยงจากหวยแบบเขาบ่เลี้ยงแบบนี้บ่ได้เงินอีกดอกจ้ะ
ครับ
อย่าไปตามกระแสถอดลื่นกันก็เป็นเจ็ดแปดพันพุ่นดิ
อ่า
อันนี้ก็หวยใหญ่
อ่า
เพียงแต่ว่ามันบ่มีเรามีก่อ
ครับเอาตรงนี้ขอกเลยครับพี่น้องเขา
จ้ะ
อ่าอดสาเบิ่งก่อนเพราะว่ามันออกบ่ได้มันเรื่องฝนที่ตกนี่พี่น้องเขา
แม่นกับจัดโปรน้ำจะต้องให้มันอยู่ร่วมกัน
อ๋อครับไปเบิ่งนำกันครับคอกที่แรกครับพี่น้องเขาเขามาเบิ่งคอกที่แรกคอกนี้อยู่สามตัวครับเป็นตัวเมียสองตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง อ่ะต้นหนาพี่น้องหันหน้ามานี่คือตัวเมียน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่านะครับอายุประมาณจัก
ไว้หนึ่งปีจ้ะสองตัวนี่ตัวเมียนี่
ไปหนึ่งปี ความสูงประมาณ
ร้อยยี่สิบบวกจ้ะ
ร้อยยี่สิบบวก ครับตรงนี้ผมจะประวัติเบิ้ง
บ่จ้ะ
ผมจะประวัติ แต่ว่ากันเนี่ยนางมังสามาดี
จ้ะนาเลี้ยง
ครับนาเรียง
จัดปูสามตัวด้วยจ้ะ
สามตัวอ่าตัวผู้อยู่ท้ายเลยครับพี่น้องคุณ ข้างในคุณ
ตัวผู้นะห้าเดือนกว่าลูกสาลูกชายสร้างอุดร
ครับความสูงประมาณ
ร้อยสิบแปดจ้ะตัวผู้
ร้อย อยู่ท้ายเลยครับพี่น้องเดี๋ยวต้องเบิ่งกันรายละเอียด อ่านี่ออกมาแล้วนะครับนี่คือตัวผู้
นี่นี่นี่
มานี่อ่าบัดที่นี่อย่างนั้นจะเปิดจังไหนครับเปิดยกเนาะ
แม่นจ้ะ
สามตัวนี้ว่าไว้
สามหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
อ่าสามหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องเขา
จ้ะ
อ่ายังต่อรองพูดคุยได้เนาะ
จ้ะตัวละหมื่นเศษ
ครับ การขนส่งนะครับตรงนี้ครับ
ส่งฟรีสองร้อยโลจ้ะ
อ่าส่งฟรีสองร้อยโล ครับรับประกันทุกตำหนิเนาะ
เบิ่งแหน่ แม่นเป็นตะเลี่ยงคือหยังนี่ชมพูอ่องตองเลยพุ่น
ครับเพิ่นเป็นควายดำเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนอนอ่าเพิ่นเลี้ยงดีเพิ่น
เลี้ยงดี
อ่านอนน้ำทุกมื้อนะครับสีก็เลยออกเป็นสีชมพูไปเลย
แม่น
ครับเอาเบิ่งแต่ละตัวครับ เอาเบิ่งตัวนี้ก่อน อายุกับปีหนึ่ง เอาถ่ายในขอเลยครับพี่น้องเพราะว่าน้องแนนเพิ่นเฮ็ดเป็นโปรเนาะ
แม่นจ้ะจับโปสิได้ให้มันอยู่ร่วมกัน
ครับ เพิ่นคิดว่าหันมันก็มีเพิ่นโทรมาบ่เหรอ
มีอยู่จ้ะ
แต่ว่ามันหัน เพิ่นเอาไปแยกกันไปบ่
แม่น
มันมันมันส่งบ่ได้เนาะมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันหัน กระจายไปนะครับมันเสียค่าขนส่งหลายน้องแนนว่าเอาตัวนึงครับ อันนี้ คือตัวเมียนะครับพี่น้องสองตัว อันนี้ตัวผู้นะครับลูกซ้ายสร้างอุดร
แม่น
เอา อันนี้เนาะพยายามราคาครับ
หนึ่งสามหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
อ่าสามตัวแล้วครับพี่น้องสามหมื่นกับอีกห้าพัน ต่อรองเอา ครับผ่านครับเดี๋ยวไปเบิ่งคอกที่สองน้ำกันไปครับพาพี่น้องเขาเขามาเบิ่งคอกที่สองนะครับคอกสุดท้ายของนี้มีอยู่สองตัว อ่าแต่ว่าของนี้เป็นตัวเมียทั้งสองตัว อ่าเป็นลูกพ่อใดครับตรงนี้ลองจากเบิ้ง
บ่รู้ประวัติจ้ะ
ประวัตินะครับเฉลี่ยอายุนะครับตรงนี้ครับ
ไอ้สิบเดือนจ้ะ
สองตัวนี้สิบเดือนเหมือนเนาะ
แม่น
อายุซ้ำกันความสูงเลยครับ
ร้อยยี่สิบบวกจ้ะ
ร้อยยี่สิบบวกเดี๋ยวพี่น้อง
เป็นสาวนางแล้วล่ะ
ครับเดี๋ยวไล่ไปหาเสียงก่อน บอกนะที่หนึ่งอ่านี่ครับ ว่าไปหลายวันไหนครับตรงนี้ครับคู่นี้
ไอ้เป็นโปรเด้อจ้ะสองหมื่นห้าจ้า
อ่าคู่นี้สองหมื่นกับอีกห้าพันบาท
จ้ะ
ก็ต่อรองได้เนาะเล็กน้อยนะครับโทรมาพูดคุยกันตรงนี้เพิ่นได้ ครับการขนส่งกับสองร้อยโลไปเลย
บ่มีตำหนิติคนอหย่างเลยจ้ะควายบ้านเฮาน่าเลี้ยงนี่ล่ะควายเลี้ยงง่ายๆนี่ล่ะจ้ะ
ครับเอายังไปพูดลุยละ
ราคาก็ พอฟัง
ไปเร็ว
เออ
อ่านั่นนะครับอืม
พูดเบิ่งเนี่ย เป็นสาวนางเด้อบ่แม่นนางน้อยเด้อจ้ะนางสาวแล้ว
ครับ นี่ครับเนาะเบิ่งรายละเอียดตัวนี้ก่อน
งาม
อ่านั่นครับ อีกเขาเล็บก็ดี หน้าตานะครับเป็นควายบ้านเฮานี่ละ นึงครับ ดึงภาพออกมาไกลๆพี่น้องเบิ่งมุมไกลๆอ่ะนี่ครับย้ำราคาครับสองตัวนี้เปิดไว้
สองหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
เอานะครับโทรมาพูดคุยกับน้องแนนคนใดหรืออยากจะยกหาตัวเลยก็ได้เนาะ
จ้ะสุดสามตัวก็งามสุดสองตัวก็งาม
ครับ
ราคาก็ต่ำลงก็กันอยู่
อ่ะโทรมาได้เบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดจ้ะบวกไลน์เด้อจ้ะเบอร์โทร เฟซบุ๊กกับประกาศสิทธิ์ภักดีโสดภาษาไทยจ้ะ
ครับ
บ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
อ่ะหมดครับพี่น้องเฮาเบิ่งมาฮอดนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กำลังใจกับทีมงานลูกสาวนายฮ้อยได้ นะครับคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยพร้อมกับน้องแนนลาพี่และน้องเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า